นี่ค่ะสนามกอล์ฟค่ะ ไม่รู้ตรงนี้หลุมที่เท่าไหร่นะคะเนี่ย แค่นี้ค่ะสนามกอล์ฟนะคะ นี่เลย Enfield Club ค่ะ วันนี้แดดดีๆนะคะก็มีคนมาตีกอล์ฟกันค่ะ อันนี้ไม่ใช่สนามกอล์ฟที่สกอตแลนด์แล้วนะคะอันนี้สนามกอล์ฟข้างๆบ้านต่อยนะคะ Enfield ค่ะ เพื่อนๆในนี้มีใครชอบตีกอล์ฟบ้างไหมเอ่ย จะซูมให้ดูนะคะวันนี้อากาศดีๆนะคะเพื่อนๆ อากาศดีมากๆเลย วันนี้เดินออกมาหาคลิปนะคะอ่ะได้แล้วค่ะหนึ่งคลิป เพื่อนๆของต่อยมีท่านใดที่ตีกอล์ฟเก่งบ้างเอ่ยนะคะ